อะไรนะ
กรรมใด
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 ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกินท่าน
ล่วง
ล่วงเกินท่าน
มึงมึงบวชเองดีกว่ามั้ง
ก็บอกให้กับนาคไง
อ๋อ
ที่เคยล่วงเกินท่าน
ที่เคยล่วงเกินเกินท่าน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ด
รับหีลังก็ดี
ที่เคยแก้ผ้าในบ้านเดินตรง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 
ครับ
อันนั้นไม่ใช่หรอกครับ อันนั้นลูกหม่ำหรือเปล่า
ครับ
ลูกมึงทะลึ่งกู
ครับ
อ๋อ
มึงมึงแหม จริงๆเลยเชียว มึงนี่ก็ตีตายตีตาย
เดี๋ยวให้ท่านผู้มีเกียรติเนี่ยพอหน้ากล่าวเสร็จนะฮะก็ขอให้ท่านบอกสาธุ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขียนยังเนี่ย
นะครับ ยังยังอยู่ที่นี่เขาเขาเอาเริ่มเริ่มใหม่เลยนะกายกรรม
อ๋อ
กายกรรม
พนมมือด้วยกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ด
ลับหีลังก็ด
รับหีลังก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบลา
ขอกราบลา
เพื่ออุปสมบท
เพื่ออุปสมบท
นปฏิโยโหตุ
มะปฏิโยโหตุ
ท่านผู้มีเกียรติครับสาธุครับพร้อมกัน
ท่านผู้มีเกียรติครับสาธุ
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือให้เขาโน่นโอ้ยเหี้ย กูกูว่าลูกมึงเจ็ดวันพอแล้วก็บวชเจ็ดวันพอแล้วไม่ต้องสิบห้าวันเราเจ็ดวันพอแล้ว มึงควรจะไปล่อแม่ชีเขาอีกเลยเนี่ย
พอพอเขากล่าวนปฏิโยโหตุแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติบอกสาธุเหมือนกับอโหสิกรรมให้นะครับนปฏิโยโหตุ
มะปฏิโยโหตุ
สาธุ
อ่า